เมด เข้าไปแล้ว ตูม โอ้โห โอ้โห โอ้ยแรงมาก <laughs> ดีแลกมึงตาย <laughs> ได้เฉย double kill สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง ZMAN KUNG นะครับ และอยู่กับผมนะครับแมน วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin ของ Max นะฮะ เขาอ่านว่าอะไรอะ Auxiliary Combat System เอ๊ะผมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดผมขอไปด้วยนะครับ เป็น skin limited ด้วยนี่ จะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนไอเทมและ rune นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสอนทีหลังนะฮะ วันนี้เรามารีวิว skin กันก่อนนะฮะ โอเค ไปกันเลย มาแล้ว max สกินใหม่นะครับ นี่ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ นี่มาดู skill แรกกัน แดงเผือกเลย <laughs> เอ้ยเท่ว่ะ skin แรกเนี่ย skin ไม่ใช่ skin skill หนึ่งนะครับ เท่เท่เท่ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสายล้วงนะครับ แบบว่า คือต้องได้หนึ่งตัว สาย damage ล้วน ปรับ เจ็บนะจ๊ะ เจ็บนะจ๊ะ บอกเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เจ็บนะจ๊ะ <laughs> เราก็กลับบ้านไปที <laughs> เราก็ต้องกลับบ้านอะ <laughs> คือถ้าเราฝืนต่อเนี่ยมันก็ได้แหละ แต่มันก็ต้องแลกกับชีวิต แต่เราจะไม่เสี่ยงนะฮะ ต้นเกม เดี๋ยวเราค่อยล้วงพวก carry บางๆอะไรอย่างเงี้ยดีแลกก็ได้ แต่ว่าผมว่าผมจะล้วง carry นะฮะ skill 2ก็จะโดดผ่านหัวนะฮะ damage เจ็บมาก เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วแหละ เล็ง ไอตัวนี้ มันจะเอาหรือเปล่า ป้อง <laughs> มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> โป๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะเอ้ยอย่านะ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 บับแดง ไม่เอาไม่ชอบบับแดง โอ้โห เพื่อนเราไปฆ่าถึงนู่นเลยอะ โหด โหดจัด โอ้ยดูบัตรเจ้าวิ่ง ไวมาก ผมเคยรีวิวมาจ้าเลยนะเวลาเลือดน้อยอ่ะ มันจะวิ่งไวมากเลย ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะก็ ฝากเอ้ยไม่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  โอ้ยเป็นทา บอกเลยอย่ารอดนะ มึงอย่ารอดนะ โอ้โหมันคงกลับบ้านไปแล้วแหละ10 กว่าวิอ่ะ อ้าวไม่กลับบ้าน2 1โพเชะเบิกแพนด้า เอากูใช่ไหม เอากูใช่ไหม โป๊ะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่โดนไม่โดนคน ไปหาใครไม่ได้เลยโอ้ แต่ว่า skill ติด skill ulti นะฮะ cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะ1 นาทีกว่า ในกระเป๋ามีไม่โอ๊ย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  ตอนนี้อาจจะยังสู้เพนด้าไม่ได้นะ ก็ยังไม่ต้องสู้ <laughs> นี่ skill สวยครับ skill แบบ โอ้โห skill ที่2ก็สวยนะครับ เวลามันใช้อ่ะมันจะมีไฟลุกที่ขา มันจะมีไฟลุกที่ขาสวยมาก ราวิวราเวล ผมสู้มันไม่ได้หรอก มันต้องใช้ ulti เข้าไปเบิร์กทีนึงอ่ะ ผมมีช็อตโยนเยอะมากเลยอะ <laughs> วันนี้เอามารีวิวก็พอนะ เดี๋ยวว่าไหน เออเจ็บว่ะ10 วิ เอเลนดอร์เนี่ย ผมว่าจับตัวยากนะ แต่ผมชอบ skill หนึ่งของไอ้แม็กนี่มากเลย มันกว้างอะรู้สึกกว้างมากเลย แล้วมันเป็นสีแดงอะมันแบบฟรูเงี้ย เข้าใจคำว่าฟรูไหมฟรู นี่ฟรู เข้าใจอารมณ์นั้นเปล่า เอาเลยเหรอ โอ้โหบัก อ้าว แพนด้ามึงตาย <laughs> โบะ <laughs> ตาย เฮ้ย โอ้โห เอเลนดอร์มาเก็บงานตลอดเลย อะไรเว เอเลนดอร์มาเก็บงาน คือล้วงได้อะตัวหนึ่งอะแน่ๆเลย มันแย่งได้ด้วย ป๊าด โอ้อันติเราไม่มีด้วย โจ๊กยังไง โอ้โหโจ๊กแรงครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่างกัน คือแน่ๆอะถ้าเล่นสายเนี้ย มันจะไม่ถึกเฮ้ย จะไม่ถึกก็จริงแต่ว่ามันแรงเฮ้ย แรงมวกมวก โดนทีเดียวก็น่าจะล้มได้เลยนะ แพนด้าช็อตโยน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่เอ้ย กลับบ้านไปก่อน เฮ้ย ครูดาวเราเริ่มเบาลงแล้วนะ เริ่ม50วิ โอ้ย ไอ โดนสตันว่ะ โดนสตันแพนด้า2 ควาอีก1ไม่น่าเลย ช็อตโยนอีกแล้ว <laughs> อุ้ย ช็อตโยนเยอะว่ะ ผมตาย6แล้วว่ะ ไม่ได้การแล้ว อีแพนด้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย3วิ มึงตาย อีก รีแลกซ์มึงตาย <laughs> ได้เฉย ดับเบิลคิว อุ้ยแรงมากเลยอะกระโดดทีเดียว คืออันติทีเดียวแบบ น็อกได้เลยอะ ไปมันไม่ตาย ไม่ มันมีบาดา <laughs> เฮ้ยคือปวดมากเลยนะ เซตเนี้ยแบบแรงอ่ะ คือไม่ได้ปวด คือไม่ได้ปวดนะ แต่ว่าแรงมากอ่ะ คือเห็นได้จากที่ผม ulti เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบนะ ลอง ulti ใส่แพนด้าดู แต่แพนด้าน่าจะตายหรอมั้ง แต่ถ้าเป็นพวก วลาเวลอะไรเนี้ยมันกันได้ skill 2มันกันได้ ลองดูดิ อ้าว กดกันไปแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าเข้าเลย <laughs> เฮ้ย ไม่น่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย อื้อหือ กด skill 2รัวๆแล้วไม่โดนอ่ะ เปิดได้อีกแล้ว เอ้ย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  โอ้โห ผมตายเลยอะ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเราหนีไม่ได้ด้วยแหละ ไอตัวที่ ulti เข้าใส่ได้ก็น่าจะเป็นพวกเอเลนดอร์กับ เมด 2ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ตัวอื่นผมไม่แนะนำนะ ถ้าจะเข้าอ่ะ เมื่อกี้ใครได้มังกรนะ เอ้ยใครได้ dark นะ ทีมเราใช่ไหม โอเค โป๊ะ เมด เข้าไปแล้ว ตูม โอ้โห โอ้โห โอ้ยแรงมาก <laughs> เฮ้ยแรงมาก <laughs> แพนด้า แพนด้าหน้าเหวออะ ปรุบปรับปุ๊บปั๊บ <laughs> ปรุบปุ๊บปั๊บปรุบปุ๊บปั๊บ โอ้โห สุดยอด สุดยอด <laughs> โอ้ย คือ damage รุนแรงมากครับ ผมบอกเลยไอเซตเนี้ย เซต item ที่ผมเอามาเล่นนะครับ แล้วก็มารีวิว skin แบบ สวยเลยวันนี้ เรามาดู damage เรานะฮะ เราทำ damage ได้เท่าไหร่ แต่ผมไม่ค่อยทำ damage เยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะ ulti ไปฆ่า ซะส่วนใหญ่เนาะ เราค่อนข้างที่จะทำ damage ไม่ค่อยได้เยอะ นะครับ ดู damage ดู damage นั่นไง เราทำแค่ 16% เองนะฮะ คือ damage ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราล้วงได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ กดไลค์ กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ส่วนคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ